สวัสดีจ้า พ้อกันกับช่องเลยไปเลยแชนแนลเด้อจ้า มื้อนี้นางก็พามาเข้าครัวอีกแล้วจ้า มาแกงอ่อมเนื้อจ้ะ แกงอ่อมเนื้อ อันนี้ก็เป็นพริกแกง มีหอม มีหัวหอมแดง แล้วก็พริกจ้ะ พริกขี้หนูสวนเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มีตะไคร้ พริกขี้หนู แล้วก็หอมแดง แล้วก็พริก แล้วก็ตะไคร้จ้ะ แล้วก็ใส่ข้าวเบือจ้ะ หรือข้าวแช่เนาะจ้ะเนาะ ข้าวเบือตำไปนำกันเลยจ้ะ กะตำเสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้ แกงอ่อมจ้ะ กะมีดอกแค แล้วก็ผักชีลาวจ้ะ ผักชีลาวที่นางหั่นไว้แล้ว ก็มีเป็นต้น นางก็สิใส่อันนี้เลยจ้ะ ใส่มะระขี้นกเนาะจ้ะเนาะ ใส่มะระ มะระน้อยจ้ะ แล้วก็ผักกาด ผักกาดซ้อมเพิ่นเอิ้นเนาะ นี่จ้ะ ต้นหอม แล้วก็ผักชีลาวจ้ะ ประมาณนี้เด้อจ้ะ นางสิแกงบ่หลาย แกงเนื้อจ้ะ อันนี้ก็เป็นเนื้อจ้ะ เนื้อที่นางหั่นตั้งซอยไว้แล้วเนาะจ้ะเนาะ ประมาณนี้ พริกแกงจ้ะ พริกที่นางตำไว้แล้วเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็มาใส่พริกเลยจ้ะ ใส่พริกละลายเลยจ้ะ ใส่พริกแกงละลายเลย อันนี้ก็คือตำไว้แล้วเนาะจ้ะเนาะ เป็นข้าวเย็นจ้ะ เฮาก็มาละลายให้ รอให้น้ำเดือดเนาะจ้ะเนาะ เร่งไฟเลยจ้ะ เอาแบบไฟแฮงเลย เฮ็ดกินแบบบ้านๆจ้ะ น้ำก็กำลังเดือดจ้ะ เอาสิมาใส่เนื้อลงไปเลยจ้ะ ใส่เนื้อ เนื้อนางซอย เฮ็ดกินแบบบ้านๆ บ้านเฮานี่แหละจ้ะ ก็สิมีน้ำปลาจ้ะ น้ำปลาเนาะ แล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือปลาร้าจ้ะ ปลาร้า ผงนัวจ้ะ ผงนัวหรือผงชูรสด้วยจ้ะ สามอย่าง ใส่เกลือนิดนึงจ้ะ ใส่เกลือลงไปเลยจ้ะ เฮ็ดแกงบ่หลายจ้ะ แกงน้อยๆ กินมื้อเดียว ใส่เกลือลงไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มาใส่ผงนัวลงไปเลยจ้ะ ผู้ใดมักประมาณใดกะใส่ประมาณนั้นเนาะจ้ะเนาะ ผงนัวนะ กะสิใส่ประมาณนี้ ใส่หน่อยใส่หลายกะอยู่ที่ผู้เฮ็ดผู้มักเนาะจ้ะเนาะ ใส่ปลาร้าจ้ะใส่ปลาร้าไปเลยจ้ะ นางสิปรุงไปก่อนเนาะใส่ปรุงใส่เนื้อไปเลย เราจะมาใส่ น้ำปลาไปนำจ้ะ ให้เดือดแล้วเราจะมาใส่ผักเนาะจ้ะเฮ็ดบ่ยากจ้ะแกงอ่อม แกงอ่อมบ้านเฮา น้ำข้นเหนียวจ้ะเพราะว่านางใส่ข้าวเบือไปเนาะจ้ะเนาะข้าวเบือ มื้อนี้นึ่งข้าวเองเลยจ้ะมื้อนี้ ผักก็มีนี่ เอาว่างหันก็ให้เบิ่งแล้วเนาะจ้ะเนาะนางก็สิใส่มะระไปนำจ้ะ มะระน้อยมักกินจ้ะขมอำลำเนาะใส่ผักชีลาว แล้วก็ผักกาดซ้อมแล้วก็ต้นหอมจ้ะ รวมไปเลย น้ำก็เดือดได้ที่แล้วจ้ะ ประมาณนี้แล้ว สิมาซิมแล้วจ้ะบัดนี้ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว บ่ต้องเติมอิหยังแล้ว ใส่ผักไปเลย แซ่บแล้วแซ่บแล้ว เฮ็ดกินแลงนี่ล่ะจ้ะ ใส่มะระหลายๆจ้ะ มักกิน ขมอำลำผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่เด้อจ้ะแต่นางส่วนโตนางมักเนาะ แซ่บจ้ะใส่เผ็ดนางสิเฮ็ดเผ็ดเด้อจ้ะตำแบบเผ็ดๆเลย หอมห่วยๆเลยจ้ะบัดนี้ กินอิหยังก็บ่แล้วเนาะจ้ะบ่คืออาหารบ้านเฮา ใส่พริกโดดไปนำเด้อจ้ะนางใส่ไปรวมกับผักแล้วพริกโดด โอ้ยเกินบรรยายจ้ะ ผักอีผักคุณตูก็มีจ้ะ แล้วก็ ผักคุณตูกับ ใบมะกรูดเนาะจ้ะเนาะ นางก็สิโรยลงไปเลยจ้ะ เพราะว่านางบ่มักให้ผักมันสุกหลายเนาะจ้ะเนาะผัก เฮ็ดกินแบบบ้านๆเฮานี่แหละจ้ะ บ่พิธีรีตองหลายเนาะ ใส่ใบมะกรูดแล้วก็ใบแมงลักไปแล้วจ้ะ แซ่บจ้ะบัดนี้ บ่ต้องเอาผักแบบเละ เอาพอแบบแซ่บ ซิมก่อนจ้ะบัดนี้ นัวจ้ะนัว ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อ มากินนำนางเด้อ อาหารแลงจ้ะ <laughs> หมูก็ตอนใหญ่ๆ เออ เนื้อบ่แม่นหมู นางเฮ็ดตอนใหญ่เลยจ้ะเนื้อ มาเด้อจ้ะ ข้าวก็นึ่งเรียบร้อยแล้วจ้ะ บ่มีหยังยาก เดี๋ยวสิให้เบิ่งจ้ะ โอ้ย ควันห่วยๆออกจ้ะ นี่ละจ้า แกงอ่อมเนื้อเด้อจ้ะ แกงอ่อมเนื้อ นี่เป็นเนื้อจ้ะ แกงอ่อมเนื้อ โอ้ย แซ่บจ้า แซ่บพี่น้องจ้า อันใส่มะระ ใส่มะระน้อยนี่ ขมอำลำดีจ้ะ ผู้ใดมักขมนี่ โอ้ย ถูกใจคักเด้อจ้ะ นี่ให้เบิ่งอีกรอบนึงจ้ะ เนาะ แซ่บ มาจ้ะ มื้อนี้กะสิได้ลาพี่ลาน้องแล้วเด้อจ้ะ สิไปกินข้าวแล้วจ้า บัดนี้สิซุปบักเขือนำจ้ะ ต้มบักเขือไว้แล้ว สิซุปบักเขือนำจ้ะ มาคลิปหน้ากะมาพ้อนางสิกินโชว์จ้า กะมาพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า คลิปกินเด้อจ้าเนาะ อันนี้ก็เป็นคลิปเฮ็ดจ้ะ สำหรับคลิปนี้นางก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า